มาสอนทำ photobook กันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องโหลดโปรแกรม photobook มาก่อนนะ แล้วเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กดที่ Simple Books นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลย กดเข้าไป Simple Book เลยนะคะ ก็จะมีตั้งค่าให้เรียบร้อยแล้วว่า6คูณ6ปกแข็งทำง่ายค่ะ ก็เลยติ๊กเข้าไปอีกที แล้วก็เข้าไปเลือกรูปได้เลยนะคะ รูปที่เราแบบอยากจะเอามาลงเอามาใส่ค่ะ ได้ 21 รูปเนาะ รวมทั้งภาพปกด้วยนะคะ แล้วก็เข้าไปเลือกรูปที่เราต้องการ หลังจากนั้นพอเราเลือกเสร็จแล้วก็กด next ต่อไปเลยนะคะ กด next ไป ต่อมาเราก็จะสามารถเขียนพิมพ์ชื่อได้ด้วยนะคะ พอพิมพ์ชื่อเสร็จเราก็สามารถเลือกขนาดได้ว่าจะเอาพอดีรูปเว้นขอบนิดนึงหรือว่าเต็มเลย พอได้เสร็จแล้วก็กด next ถัดไปต่อเลย แล้วก็จะให้เราพิมพ์ชื่ออัลบั้มนะคะ แล้วก็กดติ๊กถูกไป พอเรากดเสร็จเราก็จะเซฟไว้ให้นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมา up size ไหม แล้วก็ no thanks นะคะ เราต้องไม่ต้องเอาเลยค่ะ ต่อไปแล้วก็จะให้เลือกกระดาษนะคะ ก็จะมี 2 แบบ เราเลือกแบบที่ไม่คิดราคาเนาะ แบบธรรมดานะคะ แล้วก็กดใส่ตะกร้าไปได้เลย พอขึ้นมาก็จะมีราคาขึ้นให้นะคะ อยู่ที่ 590 บาทเนาะ แล้วก็สามารถ add gift voucher เราจะไปหาได้ในเพจ Photobook นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ในคลิปถัดไปเนาะ ต่อไปแล้วก็ราคาก็จะลดลงนะคะ แล้วก็กดเช็คเอาท์ไปได้เลย แล้วก็จะ รอโปรแกรมแป๊บนึง แล้วก็เราก็ต้องใส่ที่อยู่พิมพ์ที่อยู่อะไรให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีราคาค่าส่งธรรมดา แล้วก็เราก็ต้องมีในการที่แบบชำระนะคะ จะมีทั้งธนาคาร บัตรเครดิต บัตร ATM ของเรานะคะ ก็คืออันนี้เลือกบัตร ATM เนาะ ง่ายสุด แล้วก็กด the order ได้เลยค่ะ แล้วก็จะรอรับได้เลยที่บ้านนะคะ ต่อไปแล้วก็สามารถเช็คได้ที่การกด Account ของเรา แล้วก็ Orders นะคะ แล้วก็จะเข้าไปเห็นว่าเรามีออเดอร์กี่อันแล้ว ตอนนี้ถึงโปรแกรมแบบไหนแล้ว อยู่ในโปรแกรม หรือว่าปริ้นอยู่ หรือว่ากำลังเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยนะคะ สามารถเช็คดูได้เลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปหาโค้ดกันนะคะ ที่จะมาเป็นส่วนลดใน photobook เนาะ ก่อนอื่นต้องเข้าเพจไปที่ photobook นะคะ แล้วก็เข้าไปเลือกดูนะคะ แล้วก็จะ เห็นว่ามันมีแบบ โค้ดของอะไรบ้าง มีลด 50% มีลด จากนั้นเท่าไหร่ฟรี โค้ดฟรี แล้วก็ถ้าเกิดเราเจอแล้วก็แคปเอาไว้เลยนะคะ เพื่อจะได้เอาไปใส่ที่เราตอนที่เราทำ photobook เนาะ บางอันโค้ดอาจก็จะหมดอายุไปแล้วบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ต้องเช็คดูดีๆด้วยนะคะ